และคราบกรุพวกนี้นะท่านจดจำไว้ได้เลยนะครับเป็นพื้นฐานสำคัญนะในการพิจารณาพระที่มีมูลค่าอย่างสมเด็จบางขุนพรหมได้ด้วยนะ นี่นะครับนี่นะครับ กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับพบกับผมนะครับเติ้ลท่าพระจันทร์นะครับใน EP นี้เป็น EP ที่5นะครับมาพูดถึงนะครับพระเนื้อผงนะครับ3วัดนะครับที่มีมูลค่าหลักพันจนถึงหลักหมื่นนะครับ พระ วัดแรกเลยที่อยากจะพูดถึงเนี่ยคือพระวัดเงินคลองเตยนะครับลักษณะการพิจารณาสันฐานของพระเนี่ยว่าพระแบบนี้ใช่วัดเงินคลองเตยหรือไม่นะครับง่ายนิดเดียวนะครับท่านลองดูนะพระวัดเงินคลองเตยนะ จะมีลักษณะนะครับ เป็นพระพุทธนะครับนั่งอยู่บนฐาน เห็นไหม แล้วก็พระพุทธเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยมีรายละเอียดคมชัดอะไรมากมายนะครับจะเป็นพระพุทธเรียบๆนะครับมีเศียรนะครับแล้วก็มีขานะครับช่วงขาแล้วก็นั่งอยู่บนฐานนะครับมีซุ้มได้ไม่มีซุ้มได้นะครับลักษณะนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการพิจารณาว่าเป็นพระวัดเงินไหมนะครับ ในส่วนของเนื้อหานะครับจะออกผงแป้งๆนะครับปูนๆนะครับมีคราบกรุท่านเห็นไหม นะครับ คราบเหมือนนมข้นนะครับเหลืองๆขาวๆนะครับคราบฟองเต้าหู้นะครับ อยู่บนองค์พระนะครับนี่ คราบฟองเต้าหู้แบบไหนแบบนี้ท่านเห็นไหมเป็นฟองๆแตกๆนี่เห็นไหมระเบิดระเบิดนี่ นะครับ เม็ดนมข้นนี่เห็นไหม เหลืองๆขาวๆแบบนี้นี่คือเอกลักษณ์นะครับของพระกุวัดเงินคลองเตยนะครับ ซึ่งมีมูลค่านะครับเช่าหานะครับอย่างแถวล่างอย่างเงี้ยเรียกว่าพิมพ์เล็บมือนะครับเช่าหาเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณหลักพันนะครับ 2-3,000 บาทนะครับสภาพสวยๆนะครับอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าพิมพ์ซุ้มกอนะครับ แถวที่2นี่นะรับเช่าอยู่ที่ 4-6,000 บาทนะครับส่วนแถวบนนะครับจะเป็นพิมพ์ซุ้มกอเอยสังคติเอยพิมพ์พระคงเอยแบบเนี้ยสวยๆรับเช่าอยู่ที่ 8,000 ถึง 10,000 บาทท่านใดมีพระแบบนี้อยู่ที่บ้านนะครับท่านอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดนึกถึงผมได้นะครับผ่านกันไปนะครับในส่วนของวัดแรกเดี๋ยวพบกันใน วัดที่2นะครับ ในส่วนของวัดที่2นี้นะครับ เป็นส่วนของพระวัดคู้สลอดนะครับพระวัดคู้สลอดนะครับจัดสร้างปี 2460 นะครับท่านคิดดูว่าเป็นพระเก่านะ บางท่านนะครับตามบางประวัติเนี่ย บอกด้วยซ้ำว่าเป็นพระเนี่ยที่ทันนะครับหลวงพ่อปานปลุกเสกนะครับเพราะว่าพระหลวงพ่อปานจัดสร้างปีประมาณ 2440 นะครับโดยลูกศิษย์ของท่านเนี่ยนะครับที่เป็นผู้จัดสร้างเนี่ยก็คืออาจารย์พงศ์นะครับได้นิมนต์หลวงพ่อปานเนี่ยมาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ มาให้ท่านพิจารณากันว่าเอ๊ะแบบไหนนะครับจึงเป็นพระคู้สลอดนะครับคือลักษณะพิมพ์พระพุทธเห็นไหม ทรงอยู่บนหนุมานท่านเห็นไหม มีหนุมานนะครับมีปลานะครับมีครุฑแบบนี้ท่านเห็นไหมนะครับแบบด้านบนเนี่ยเป็นแบบไม่ลงกุท่านเห็นไหมจะเป็นเนื้อผงน้ำมันแบบด้านล่างเนี่ยเป็นแบบลงกุเห็นปะ และคราบกรุพวกนี้นะท่านจดจำไว้ได้เลยนะครับเป็นพื้นฐานสำคัญนะในการพิจารณาพระที่มีมูลค่าอย่างสมเด็จบางขุนพรหมได้ด้วยนะ นี่นะครับนี่นะครับ เห็นไหม แตกเป็นชั้นๆนี่นะครับโอ้โหขี้กุอย่างนี้นะครับคลาสสิกมากนะครับพระเนื้อผงพวกนี้นะเป็นพระเนื้อผงที่ใช้พื้นฐานนะครับในการพิจารณาพระเนื้อผงก่อนปี 2500 ได้นะครับ แถวล่างนี้เรียกว่าจันลอยท่านเห็นไหมจะเป็นกลมๆนะครับลักษณะเป็นกลมๆมีขี้กุเหมือนกันท่านเห็นไหม ขี้กุหนานะครับนี่เห็นไหมตรงที่ขี้กุระเบิดไปนะครับก็เห็นเนื้อในของพระนะครับเนื้อนี่ขาวๆปูนๆเหมือนกันเลยแป้งๆนะครับนี่นะครับ ส่วนเรื่องระยะราคาในการเช่าหานะครับถ้าอย่างเป็นจันลอยอย่างเงี้ยนะครับมูลค่าเช่าหาก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทนะครับถ้าอย่างเป็นพิมพ์สมเด็จอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทนะครับถ้าอย่างเป็นพิมพ์ทรงสัตว์อย่างเงี้ยเป็นหนุมานเป็นครุฑนะครับเป็นปลาอย่างเงี้ยนะครับองค์หนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 บาทขึ้นอยู่กับสภาพความสวยนะครับ อย่างถ้าไม่ลงกุเนี่ยนะครับจะเช่าหาแพงกว่าก็อยู่ที่ประมาณ10,000 กว่าบาท นะครับ10,000 กว่าบาทขึ้นอยู่กับสภาพความสวยนะครับก็ แนะนำวัดที่2ไปแล้วเดี๋ยวพบกันในวัดที่3นะครับมาถึงวัดที่3นะครับวัดสุดท้ายนะครับของ EP ที่5นี้นะครับก็คือหลวงพ่อแฉ่งนะครับวัดบางพังนะครับ พระเนื้อผงน้ำมันนะจัดสร้างปี 2480 กว่านะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับท่านเห็นไหมคล้ายคลึงกับพระวัดคู้สลอดไหมเป็นพระพุทธนะครับลักษณะนะ ทรงอยู่บนสัตว์หนุมานเสือครุฑสิงห์ไก่เห็นไหมคล้ายกันเลยนะคล้ายกับคู้สลอดคล้ายกับพ่อปานนะคล้ายเฉยๆนะครับแต่ไม่เหมือนนะครับความเรียบร้อยมีมากกว่าท่านเห็นไหมกรอบสี่เหลี่ยมนี่เรียบร้อยเลยนะชัดเจนนะครับถ้ามีพระแบบนี้เช่าหาหลักพันจนถึงหลักหมื่นนะครับอ่ะไล่เรียงราคากันไปอย่างคู่ล่างนี้นะครับ เสือกับหนุมานอย่างเงี้ย องค์ละสวยๆนะองค์ละ 3-5,000 บาทนะครับ ถัดมานะครับสิงห์กับครุฑแบบนี้สวยๆนะครับองค์ละ 5,000 บาทถึง 7,000 บาทนะครับถัดมานะครับเป็นไก่นะครับยอดนิยมที่สุดเลยนะครับเช่าหาที่ 7,000 บาทถึง 10,000 บาทนะครับสภาพสวยๆนะครับก็สิ้นสุดกันไปนะครับสำหรับ EP นี้นะเนี่ยครับแล้วก็แนะนำเป็นวัดสุดท้ายแล้วนะครับก็ ฝากติดตามนะครับกันใน EP ต่อไปนะครับ EP ที่6นะครับเป็นเรื่องของพระปิรันนะครับนะฮะท่านใดนะครับชื่นชอบพระปิรันนะฝากติดตามด้วยนะครับในอาทิตย์หน้านะครับจะปล่อยออกมาแน่นอนนะครับเป็น EP ที่6นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe ใส่ใบมะกรูดและก็พริกหยวกด้วยนะครับล้อเล่นนะครับกราบขอบพระคุณมากนะครับเราพบกันใหม่ใน EP 6ครับพระปิรันครับ